หลายคนสงสัยว่าเราจะสามารถสร้างภาพธรรมดาให้เป็นภาพโมเดลได้ยังไง ไปดูกัน เข้าไปที่ Google ค่ะ พิมพ์คำว่า Gemini Gemini กดเครื่องหมายบวกทางด้านล่างซ้าย เลือกอัปโหลดไฟล์ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการมาหนึ่งภาพเพื่อทำการสร้างเป็นภาพโมเดล กดคำว่าถามด้านล่างใต้ภาพ คัดลอกคำสั่ง เราจะมีคำสั่งให้ที่ใต้คอมเมนต์ หลังจากนั้นเราก็กดส่งเพื่อทำการสร้างรูปภาพโมเดลค่ะ เมื่อทำการสร้างภาพโมเดลเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการอัปโหลดลงมือถือโดยคลิกที่มุมขวาบนสุดของรูปภาพ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้รูปภาพที่เราต้องการไปลองทำกันดูค่ะ